สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ ของเดือนธันวาคมดวง คนเกิดวันอาทิตย์เดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนธันวานะคะ มาดูดวงกันนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เดือนธันวานะคะ ก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ในช่วงเดือนธันวานะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีโอกาสต่างๆทางการเงินนะคะ คิดสิ่งใดก็ได้ทำตามโปรเจกต์ที่คิดไว้นะคะ มีโอกาสต่างๆเข้ามาดีนะคะ การเงินการงานความรักสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ การงานก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีการที่จะบางคนก็อาจจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ เพื่อให้ได้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่ต้องขยับขยายเปลี่ยนแปลงทางการงานนะคะ บางคนก็จะออกจากงานไปที่ใหม่ให้มันได้ที่ใหม่ที่ดีขึ้น ได้เงินที่ดีขึ้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ต้องโยกย้ายนะคะ บางคนทำกิจการงานส่วนตัวก็มีเกณฑ์ที่จะต้องขยับขยายธุรกิจนะคะ เพื่อให้มีช่องทางในการค้าขายให้มากขึ้นให้มีรายได้มากขึ้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ต้องขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรให้มันปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าคนวันอาทิตย์นะคะ มีโปรเจกต์คิดหลายอย่างทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ ก็มีโอกาสหลายอย่างเข้ามาหาคุณในหลายเรื่องนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็มีความสำเร็จนะคะ ก็มีทั้งผิดหวังบ้าง สมหวังบ้างนะคะ เพราะว่า บางโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้นะคะ ก็มีความผิดหวังบ้างนะคะ บางโปรเจกต์ก็สมหวังดั่งใจนะคะ ก็จะมีทั้งความผิดหวังสมหวังบ้างนะคะ ถามว่ามีอุปสรรคปัญหาไหมที่ต้องแก้ไขมีนะคะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนเก่งที่มีความสามารถนะคะ คุณวันอาทิตย์ก็ถือว่ามีศักยภาพนะคะ ที่สามารถที่จะแก้ไขลุยกับปัญหาต่างๆได้นะคะเขาเรียกว่าเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามีความสำเร็จนะคะ มีความทะเยอทะยานสูงนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ไม่ค่อยกลัวกับอุปสรรคปัญหา มีอะไรก็คือลุยเต็มที่นะคะเขาเรียกว่าสร้างความเป็นใหญ่ให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคงกับตัวเองนะคะ สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองอยู่ตลอดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีการริเริ่มเขาเรียกว่าอาจจะไปบางคนอาจจะไปหันไปทำงานเก่าๆ สิ่งอะไรเก่าๆนะคะ ที่เคยทำมาแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะเรื่องของความรักก็อาจจะมี อาจจะไปพบปะกลับมาคบมาคุยกับคนรักเก่าอะไรที่แบบเคยเลิกลากันแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะกลับมาคุยกันนะคะ มา สานสัมพันธ์กันต่อนะคะ บางคนก็อาจจะมีการริเริ่มอะไรความรักอะไรใหม่ๆอะไร ความรักก็จะมีความปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ บางคนก็เขาเรียกว่า มีความรักมีความก้าวหน้าดีนะคะ เรื่องของความรักก็ถือว่าสดใสดีนะคะ แล้วก็ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็โอกาสทางการงานนะคะมีโอกาสได้ริเริ่มงานใหม่ธุรกิจอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมีความก้าวหน้านะคะคิดเขาเรียกว่าคิด ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงเดือนธันวานี้นะคะ ปรับเปลี่ยนแล้วจะดีได้เงินดีนะคะหาเงินทองเป็นกอบเป็นกำนะคะช่วงเดือนธันวานะคะก็จะมีอำนาจมีบารมีนะคะคนยำเกรงนะคะ มี คนเคารพนับถือนะคะก็ถือว่าพูดอะไรก็สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตั้งเป้าหมายอะไรที่ตั้งไว้นะคะได้ทำและสำเร็จตามเป้าหมายที่คิดไว้นะคะทำให้คุณมีโอกาสต่างๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานโอกาสทางความรักเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะในช่วง เดือนธันวานะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นี้นะคะก็คือมีโอกาสหลายอย่างเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณทำนะคะอยู่ที่ตัวคุณว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะแต่ว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะทำให้คุณได้เงินได้ทองนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะด้วยความเก่งด้วยความสามารถของคุณนะคะคุณเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนเก่งนะคะหาเงินเก่งนะคะเป็นคนมีอำนาจมีบารมีในตัวนะคะมีคนยำเกรงนะคะไม่ว่าจะมีโอกาสนะ เดินทางต่างประเทศท่องเที่ยวต่างประเทศหรือทำธุรกิจต่างประเทศทำได้นะคะในช่วงเดือนธันวานี้หรือว่าเจรจาธุรกิจอะไรใหญ่ๆได้นะคะหรือว่ามีโอกาสถ้าเป็นลูกน้องเขาก็มีโอกาสได้ทำงานบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาหรือ ธุรกิจต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าคนบางคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจส่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีความรุ่งเรืองนะคะในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะในช่วงเดือนธันวานะคะก็มีโอกาสได้เดินทางเดินสาย ไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือหรือว่าทางการบินนะคะในช่วงเดือนธันวานี้คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะเดินทางบ่อยนะคะเพื่อ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องงานให้ดีขึ้นนะคะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้เงินได้ทองเหมือนว่าเขาเรียกว่าหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองเยอะมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนธันวาค่ะ เดี๋ยวมาดูซิการงานเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาจับไพ่ดู การงานธันวานะคะของคนเกิดวันอาทิตย์นะ การงานเป็นยังไงบ้างเนาะ การงานก็ถือว่าดีนะคะมีโอกาสเดินทางบ่อยนะคะในเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของการดีงานดีนะคะก็ถือว่าหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำนะคะมีลูกน้องบริวารคอยช่วยงานดีนะคะทำให้แบบว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องงานนะคะแล้วก็งานเยอะด้วยนะคะเดือนธันวาเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์งานเยอะโอกาสทางการงานนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำให้ได้เงินนะคะงานเข้ามาเยอะหลายอย่างหลายช่องทางนะคะถือว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหรือเป็นลูกน้องบริวารเขางานจะเยอะทำให้มีรายได้มี คารวะไม่ตกงานนะคะถ้าออกจากงานก็มีโอกาสได้งานใหม่ทำนะคะสำหรับลูกน้องบริวารนะถ้าพวกนักธุรกิจนะคะอยากจะขยับขยายงานก็มีความเจริญเติบโตนะคะธุรกิจยิ่งใหญ่มากขึ้นขยับขยายสาขาเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงเดือนธันวามีความก้าวหน้าทางการงานดีค่ะ เกี่ยวกับความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักก็มีการผันผวนเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะอาจจะไม่แน่นอนนะคะในเรื่องของความรักนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีรักมีเลิกนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ทำให้ต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีก็อาจจะมีปวดหัวบ้างในเรื่องของความรักนะคะบางทีในเรื่องของความรักโอกาสความรักมันเข้ามาเยอะเกินไปทำให้ปวดหัวบางทีก็ตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่า คนรักคนมารักมาชอบมาเยอะเกินไปนะคะมาให้เราเลือกนะคะบางทีก็อาจจะแบบว่า มีความรักที่ซ้อนบางคนอาจจะคบซ้อนอ่ะบางคนคบ2คน3คนอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเยอะบางทีก็ปวดหัวตัดสินใจที่จะเลือกใครไม่ถูกนะคะมันอาจจะเป็นปัญหาทำให้มีความเครียดนะคะ ความกดดันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักนะคะทำให้บางทีก็อาจจะสับรางบ่อย <laughs> สับรางในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง สับรางไปมาอยู่ในเรื่องของความรักนะคะคือยังไม่แน่นอนนะคะในเรื่องของความรักนะคะมีการผันผวนเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะก็คือมีเสน่ห์เยอะบางทีก็อาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะว่าคนมารักมาชอบเยอะนะคะในเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็ โชคลาภเป็นยังไงบ้างนะคะมีไหมโชคลาภ โชคลาภนะคะ โชคลาภจะไม่มีนะจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า จากการทำงานการเขาเรียกว่าเป้าหมายที่คุณคิดไว้มากกว่านะคะเรื่องของการทำงานการทำมาหากินนะคะคือการตั้งเป้าหมายของคุณถึงจะสำเร็จนะคะมัน จะไม่ได้เป็นลาภลอยในสิ่งที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะอยู่ที่แบบว่าการลงมือทำของคุณทั้งสิ้นนะคะในการมันจะไม่ได้แบบว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่มีนะคะทุกอย่างมันจะเกิดจากความคิดความสามารถของคุณการวางแผนของคุณนะคะที่จะได้โชคลาภอะไรมาแบบง่ายๆไม่ใช่นะคะความสำเร็จต่างๆก็จะได้มาจากการทำมาหากินการวางแผนใช้ความคิดของคุณโดยตรงเลยนะคะการลงมือทำของคุณเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะคะในเรื่องของลาภลอยไม่มีนะคะจะมีเรื่องของการทำงานมากกว่าการตั้งเป้าหมายการคิดการกระทำของคุณนะคะถึงจะสำเร็จเกิดเป็นโชคลาภเกิดเป็นผลประโยชน์สำหรับคุณนะคะสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะสุขภาพก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะในการเดินทางนะคะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือการเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันด้วย ก็ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยแบบไม่คาดฝันนะคะ หรืออุบัติเหตุได้นะคะ ถึงจะ มีปัญหาสุขภาพแต่คุณก็สามารถรักษาหายนะ ก็มีเกณฑ์ที่รักษาหายแล้วก็พอรักษาหายก็จะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้อยู่นะคะ ในช่วงเดือนธันวานะคะ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปได้งานดีนะคะ งานเยอะนะคะ โอกาสขยับขยายงานในช่วงเดือนธันวานะคะ แล้วก็แต่ก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุระวังการเจ็บป่วยอยู่บ้างนะคะ แต่ก็สามารถรักษาหายนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่สมหวังและผิดหวังตามที่บางทีคุณอาจจะตั้งเป้าหมายไว้เยอะนะคะ เรื่องสมหวังก็มีนะคะ ได้ดั่งใจคุณ แต่บางเรื่องมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจในทุกเรื่องนะคะ แต่ว่ามันก็โดยรวมนะคะ ก็มีทั้งเรื่องสมหวังและผิดหวังด้วยนะคะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ ก็ถือว่าถึงจะมีอุปสรรคปัญหานะคะ คุณก็สามารถที่จะเคลียร์กับปัญหาอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะ การเงินการงานก็ถือว่าดีโอเคนะคะ ความรักก็เข้ามาดีเยอะนะคะ เข้ามาให้เราเลือกเยอะนะคะ ตัดสินใจเยอะนะคะ ความรักก็ไม่ได้มีความรักที่ขาดแคลนอะไรนะคะ ความรักเข้ามาเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของเพศตรงข้ามความรักนะคะ เข้ามานะคะ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าเดือนธันวานี้ของคนเกิดวันอาทิตย์นี้ก็ถือว่าดีนะคะ โอกาสต่างๆเข้ามาหาคุณดีนะคะ ขยันมากก็ มีความสำเร็จมากนะคะ อยู่ที่ความขยันของคุณนะคะ ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าดีค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงนะคะ หรือว่าจะสักลายมือเศรษฐี หรือดูฤกษ์ดูยามต่างๆ หรือ ให้ซินแสไฮตั้งชื่อหรือตั้งนามสกุลเสริมดวงนะคะ ก็นั้นและจองคิวงานได้นะคะ ปรึกษาดูดวงได้นะคะ ถ้าดูดวงก็ 200 บาทนะคะ ซินแสไฮจะดูให้แบบละเอียดยิบเลยตั้งแต่พื้นดวงอดีตอนาคตถามได้ทุกเรื่อง จนกว่าไม่มีอะไรจะถามนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สนใจก็จองคิวงานได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ